Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P.ONE Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเหมือนกับทุกๆวันนะครับเรามาทำการติดตั้งตัวจอ Android เข้ากับรถรุ่นต่างๆในประเทศไทย วันนี้เนี่ยอยากจะเก็บผลงานในคันนี้นะครับไว้ให้ลูกค้าหลายๆคนได้ดู เลยมาเก็บผลงานของรถรุ่นพื้นฐานกันหน่อยดีกว่า วันนี้นะครับเรามาติดตั้งตัวจอ Android ตรงรุ่นในขนาด เก้า นิ้วนะครับเข้ากับรถรุ่นหนึ่งนั่นก็คือตัวรถ MITSUBISHI PAJERO Sport นะครับในตัวที่เป็นรุ่นปี สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับถึง สองศูนย์หนึ่งเก้า ในรถคันนี้เนี่ยมีเข้ามาที่บ้านเราบ่อยๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยผมจะเก็บวิดีโอชุดนี้ไว้ให้ลูกค้าได้ดูผลงานการติดตั้งนั่นเองสำหรับในรถคันนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราทำการติดตั้งตัวจอ Android MICHIGA ในสเปคที่ขายดีมากๆเป็นสเปคพื้นฐานเลยนะครับอย่างตัว MICHIGA X1 Series ตัวนี้เนี่ยเป็น RAM แปด ROM สองห้าหก นะครับ Android สิบสอง และยังมี ซี พี ยู ที่มีการประมวลผลที่รวดเร็วมาก ๆ นะครับ แปด core สองจุดศูนย์สอง กิกะเฮิรตซ์สำหรับในรถคันนี้นะครับ มีในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาด้วย ในหน้าจอของเราก็สามารถทำงานร่วมกับตัวกล้องมองหลังเดิม เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการถอยรถได้ด้วยครับ และยังมีในส่วนของตัวกล้องบันทึกหน้าระบบ Android ที่เราทำการติดตั้งทำงานร่วมกับตัวหน้าจอในตัว เอ็กซ์ หนึ่ง ตัวนี้ด้วยแหละครับสำหรับในตัวนี้นะครับเป็นการติดตั้งแบบตรงรุ่น ไม่มีการตัดต่อสายไฟ ไม่มีการดัดแปลงใด ๆ เลยนะครับ สนใจก็มาลองเล่น เอ็กซ์ หนึ่ง กันที่ร้านได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าผลงานการติดตั้งเป็นยังไง และลักษณะการใช้งานแอปต่างๆ เป็นยังไงกันบ้างติดตามชมได้เลยครับสำหรับในตอนนี้นะครับตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับในตัวที่เป็น Air มือกดแบบนี้นะครับ Air Manual แบบนี้เนี่ยก็ติดตั้งตัวหน้าจอ MICHIGA เก้า นิ้วนะครับ MICHIGA X หนึ่ง นะครับในตัวนี้เนี่ยเป็น RAM แปด ROM สองห้าหก นะครับเป็นสเปคที่ขายดีมากๆในช่วงปีนี้เลยนะครับในตัวนี้เนี่ยเราติดตั้งตัวหน้าจอที่เป็นรุ่นท็อปแบบนี้นะครับและยังมีตัวกล้องบันทึกหน้า เอ็ม จี ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับเพื่อทำงานร่วมกับตัวหน้าจอเข้าไปด้วย ในระบบเดิมนะครับทั้ง แอร์นะครับและ control พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงและการเลื่อนเพลงเนี่ยไม่มีรวนเลย และตัวกล้องบันทึกหน้านะครับสามารถดูภาพผ่านตัวหน้าจอตัวนี้ได้นะครับก็จะมีในส่วนของตัววันที่เวลาละติจูดลองติจูดความเร็วรถนะครับในลักษณะนี้เลยเราสามารถดูภาพจากกล้องถอยได้ เข้าเกียร์ R นะครับปึ๊บนี่คือภาพจากกล้องถอยเดิมนะครับในลักษณะนี้เลย เราสามารถใช้งานนะครับทั้งการใส่ซิมนะครับการใส่ซิมจะอยู่ในนี้นี่ครับเป็นซิมแบบนี้นะครับ และเรายังสามารถแชร์ hotspot ได้อีกด้วยนะครับในตัวนี้เนี่ยเล่น YouTube ได้นะครับ อันนี้เรามากันแบบเร็วๆเลยสำหรับใครนะครับที่สงสัยในความเร็วของตัว MICHIGA X1 เนี่ยสามารถมาทดลองเล่นได้ที่ร้าน P.ONE เลยนะครับ หรือว่าสามารถดูการใช้งานที่ปุ่มตัว i มุมบนขวากันได้ แต่ในตัวนี้เนี่ยความรวดเร็วนะครับ ผมขอสาธิตให้ดูกับการกดเลื่อนคลิปแบบนี้แล้วกัน ถ้าเป็นจอสเปคล่างๆเนี่ยเลื่อนไปนี่แงกแงกแงกแล้วนะครับ อย่างนี้เนี่ยถือว่ารวดเร็วนะครับ ดูคลิปอื่นๆได้จากตรงนี้เลยครับ ในลักษณะนี้เลยนะครับ control พวงมาลัยก็ยังใช้งานได้นะครับ นี่คือในส่วนของตัว YouTube นะครับ ต่อมา Google Maps นะครับ สั่งการด้วยเสียงได้ลองดูกัน ไปสวนจตุจักร แบบนี้เลยครับผม ก็จะขึ้นการนำทางแบบนี้ ถ้าเราพูดคำว่าไปด้วยเนี่ย มันจะนำทางให้เลย ไม่ต้องกดเริ่มนะครับ นี่เป็นทริคนะฮะ หรือว่าเนี่ยเราก็จะมีข้อมูลการนำทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาในการเดินทางระยะทางและเวลาที่เราจะเดินทางไปถึงในลักษณะนี้เลยนะครับ นี่คือแผนที่นะครับ แต่ว่าใครอยากจะแบ่งครึ่งจอนะครับ เพื่อดู YouTube คนซ้ายนั่งมาด้วยดู YouTube ไปเลย ฝั่งคนขวาเนี่ยจะขับรถแล้วก็นำทางให้เองนะครับ แล้วขับรถไปฟึบฟึบฟึบนะครับ ก็จะมีแผนที่ในลักษณะนี้นะครับ ดู YouTube ฝั่งนี้ได้ เต็มจอก็เลื่อนแบบนี้ได้นะครับ นี่เป็นการติดตั้งแบบตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆเลย และใครในรถคันไหนนะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้ด้วยเช่นกันเลยแหละครับสำหรับในตัวนี้เองนะครับ เรายังสามารถดูในส่วนของตัวแอปอื่นๆได้นะครับ โหลดแอปเพิ่มเติมจากตัว Play Store ตัวนี้ และดู ทีวีออนไลน์นะครับ ผ่านแอปชื่อ Look ที วี ได้ อันนี้เป็นแค่แอปพื้นฐานนะครับ แต่ถ้าแนะนำเนี่ย ผมแนะนำว่าไปใช้ เอ ไอ เอส Play หรือ True ไอ ดี ดีกว่านะครับ ก็จะมีช่องต่างๆมากมายนะครับ อยู่ด้านบนนี้เลย Mono ยี่สิบเก้า นะครับ ลองดู ก็จะสามารถดูทีวีออนไลน์ในลักษณะนี้ได้นะครับ เพิ่มเสียง ลดเสียงได้นะครับ ช่องแอร์ทุกๆอย่างเนี่ย การติดตั้งแบบเข้ารูปเลยนะครับ ระบบแอร์ไม่มีรวน กล้องถอยเดิมใช้ได้นะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ย ตัวนี้ยังสามารถเล่น Apple CarPlay แบบไร้สายได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นภาพ Insert ให้ดูแล้วกัน แต่ว่าถ้าใครนะครับอยากจะดูการใช้งานแบบเต็มๆนะครับ ปุ่มตัว i มุมบนขวากดดูกันได้เลยครับ สามารถตั้งค่าเสียงแบบละเอียดได้นะครับ เป็นระบบ ดี เอส พี มีการตั้งค่า Time Alignment นะครับ เพื่อสร้างเวทีเสียงให้กับรถคันนี้นะครับ และยังมีการตั้งค่า Equalizer นะครับ การตั้งค่าในส่วนของตัว Crossover นี่ตัว Equalizer นะครับ เน้นความถี่ช่วงต่างๆนะครับ กรองความถี่นี่คือตัว Crossover นะครับ พื้นฐานเหล่านี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ในตัวจอ Android ตัวนี้เลย MICHIGA X1 Series เป็นตัวที่ขายดีมากๆในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเรากำลังจะมีสเปคที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับ ติดตามชมกันได้ MICHIGA X1 สามารถทดลองเล่นได้ที่ร้าน P.ONE สิบสอง สาขาทั่วประเทศยินดีต้อนรับเลยนะครับ นั่นแหละครับ ก็คือผลงานการติดตั้งตัว MICHIGA X1 Series นะครับ เข้ากับตัวรถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ในรถคันนี้เนี่ยติดตั้งแบบเข้ารูปตรงรุ่น และเนียนไปกับตัวคอนโซลเลย จริงๆเนี่ยเราสามารถติดตั้งตัวจอ Android ได้อีกมากมายหลายขนาดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เก้า นิ้วนี่คือพื้นฐาน ยังสามารถติดตั้งตัว สิบเอ็ด นิ้ว สิบสาม นิ้ว สิบสาม นิ้วแบบหมุนได้ และยังมีขนาดอื่นๆ อีกมากมายในอนาคตแน่นอน รอติดตามกันได้เลยแหละครับ ใครสนใจนะครับ ก็โทรมาหาเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานติดตั้ง และจองคิวการติดตั้งนะครับ เข้ามาได้ที่ ไอ ดี Line แอส ไอ พี โอ เอ็น อี สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบวิดีโอในชุดนี้เนี่ย แล้วรู้สึกว่าทำให้ตัดสินใจในการซื้อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะครับ ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างเลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P.ONE Car Audio สำหรับในวันนี้นะครับ ผมแมทธิวขอตัวลาไปก่อนกับตัวรถ Mitsubishi Pajero Sport สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบเก้า ติดตั้งตัว Android ตรงรุ่น เอ็กซ์ หนึ่ง เข้าไปแล้ว แล้วไปดูกันนะครับว่าในคลิปต่อๆไปผมจะรีวิวอะไรกันอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ